ค่ะทุกคนสามารถมาเอา camper van นะคะ หรือว่า motorhome มาจอดปิกนิกตรงนี้ก็ได้นะคะ จอดตรงนี้นะคะ แล้วก็วิวทะเลอยู่ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ตุ้ยอยู่ที่ Woolacombe Beach นะคะ อยู่เดเวนทางใต้ของประเทศอังกฤษ เดี๋ยวตุ้ยจะพาไปดูรอบๆนะคะ ตรงนี้ Barricade Beach นะคะ เป็นหาดเล็กๆ ถ้าเดินไปข้างล่างก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ ให้บริการ ก็จะเป็นหาดเล็กๆนะคะ ตรงนี้ค่ะ และหาดอันที่ 3 นะคะ ก็คือ Combegate Beach ก็จะอยู่ด้านหน้าของโรงแรมนี้นะคะ โรงแรม Watersmith Hotels แล้วเขาก็จะมีบันไดลงไปนะคะ ตรงชายหาด หาดนี้ดูเหมือนจะหินเยอะหน่อยนะคะ หาดนี้หินเยอะมาก จากหน้าหาดนะคะ ก็จะเป็นโรงแรม ตรงนี้ก็อาจจะเป็น guest house นะคะทุกคน ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะคะ ค่าจอดรถถ้า 4 ชั่วโมงก็4ปอนด์90 นะคะ ต้องจ่ายออนไลน์ หรือว่าจ่ายเหรียญก็ได้ ตรงนั้นก็เป็นที่ตกปลานะคะ จะมีเหมือนแบบเป็นทางเดินนะคะ ทางที่ให้ยืนยาวไปเลยนะคะ ไปยืนตกปลาหรือว่าตกปูก็ได้ Lovely van. That is so cute pizza van. ตรงนี้ก็มีพิซซ่าให้บริการด้วยนะคะทุกคน พิซซ่าเปิด 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มนะคะ ตอนนี้ยังไม่เปิดนะ เพราะว่ายังไม่ถึง 5 โมงเย็นเลย ทุกคนคะ ถ้าปวดฉี่นะคะ ที่นี่ก็มีห้องน้ำให้บริการด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มีมินิกอล์ฟนะคะ ให้ได้เล่นด้วย แล้วก็มีร้านไอติมนะคะ ร้านขายเสื้อผ้าอยู่ข้างๆ ร้าน Fish and Chip นะคะ คิวยาวมาก เย้ long queue ใช่ไหม ร้าน Fish and Chip นะคะ คิวยาวมาก ว้าว แสดงว่าอร่อย milkshake มันไหล <laughs> Nice.
Good.
ทุกคนคะให้ดูบรรยากาศผับที่อังกฤษนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องใส่หน้ากากแล้ว ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ถ้าจะสั่งดื่มเราต้องไปสั่งดื่มที่บาร์นะคะ แล้วก็จ่ายเงินตรงนั้นเลยนะคะ หรือว่าบางทีเราก็เสิร์ฟเอง หรือว่าอาจจะมีพนักงานมาเสิร์ฟดื่มให้ที่โต๊ะนะคะ